รูปเปิดหมาก London System ดีไหม เอาไปใช้แข่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับ Peanut Chess ครับ อันนี้นะครับเป็นเกมแรกนะครับ ที่ผมแข่งในงาน Thailand Chess International Open สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดขึ้นที่โรงแรม The Empress เชียงใหม่ เป็นงานนะครับที่นานาชาติเลยนะครับ มีประเทศต่างๆมาแข่งนะครับ โดยละแวกเพื่อนบ้านเรานะครับที่โดดเด่นมากนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ เด็กๆจะมานะครับ เยาวชนมาฝีมือแบบร้ายกาจมากนะครับ ซึ่งผมเจอไปสองคนก็เหนื่อยมากๆเลยครับผม ขอขอบคุณรูปภาพสวยๆจากการ Thailand Chess Association นะครับ หรือสมาคมหมากรุกสากลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ แล้วก็จัดงานดีๆแบบนี้นะครับ ให้ผมได้มีโอกาสไปเล่นนะครับ อะไรขอสปอนเซอร์ด้วยครับ เย้หวังว่าเขาจะไม่เอาคิดค่าลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ <laughs> โอเค ไปชมกันแล้วครับ ผมเปิดเกมด้วยเป็นหน้า queen pawn ดี โฟร์ ครับ สีดำครับ รับด้วย pawn ดี ไฟว์ นะครับ Knight เอฟ ทรี Knight เอฟ ซิก Bishop เอฟ โฟร์ อันนี้ครับเป็น London System แล้ว Bishop เอฟ โฟร์ นี้คนเรียกเป็น London Bishop นะครับ ซี ซิก นะครับปกติดำไม่เดินมุมเท่าไหร่ครับ แต่ก็มุมที่เดินได้น่าสนใจนะครับ อี ทรี ครับ เสริมเบี้ย ดี สี่ ครับ แล้วเปิดทางให้ Bishop ที่ เอฟ วัน ไปที่ ดี ทรี ได้นะครับ อี ซิก Knight ไป ดี ทู Bishop ดี ซิก นะครับ สีดำนะครับ เอา Bishop มาแลกนะครับ ผมตัดสินใจเดิน Bishop จี ทรี กับมุมนี้ ถอย Bishop กลับมาครับในตำแหน่งนี้ เพื่อที่ว่าถ้าดำกินครับ เราได้ใช้เบี้ย H กิน จี ทรี ตรงนี้ แล้วเราได้จะเปิดคลองเรือตรงนี้ครับ เพื่อโจมตี king ที่จะเข้าป้อม ฝั่ง king ในอนาคตนะครับ คู่แข่งเดิน บี ซิก ครับ ไอเดียน่าสนใจคือการเดินเอา Bishop ไป บี เซเว่น นะครับ เพื่อ Bishop จะมา support ตำแหน่ง อี โฟร์ ในภายหลัง หรือไม่ก็เล่น Bishop เอ ซิก ครับ trade Bishop ตัวเก่งของเรานะครับ ที่ ดี ทรี ทิ้งไปในอนาคตนะครับ Knight อี ไฟว์ ครับ ไอเดียคือการ move Bishop เอ ซิก ครับ ถ้าเรา Bishop เอ ซิก จังหวะนี้ครับ จะเสีย pawn ฟรีครับด้วยการเอา Bishop take ที่ เอ ซิก ไปเลย Knight take เอ ซิก แล้วตามด้วย Knight take ซี ซิก ตรงนี้ครับ จะได้กิน pawn ที่ ซี ซิก ฟรีนะครับ ขาวเป็นต่อที่ชนะนะครับ Knight อี ไฟว์ Bishop บี เซเว่น Bishop ดี ทรี เข้าป้อม King นะครับ ซี ทรี อันนี้ครับก็เป็นมาตรฐานในการตั้งนะครับ เป็น pawn พีระมิดสามเหลี่ยมนะครับที่แข็งแรง ใน London System นะครับ ที่ setup ผมว่าน่าเสร็จหมดแล้วครับ ในการตั้ง knight ทุกตัวบิชอปนะครับ ที่ ดี สาม และ จี สาม นะครับทีม เอฟ โฟร์ ไปถอยมา จี สาม แล้วก็ pawn พีระมิดนะครับ ที่ไปดูกันต่อครับว่าดำทำยังไงนะครับ ซี ไฟว์ ครับตรงนี้พวกนี้ move ที่ดีครับโดยการเปิด line bishop ที่ บี เซเว่น ให้มา control ช่อง อี โฟร์ และเตรียมโดด knight มา อี โฟร์ ครับ ซึ่งเป็น move ที่แสดงว่าสีดำเข้าใจนะครับ ว่าจะขัดขวางหรือทำลายแผนการโจมตีของสีขาว ถ้า knight เชิญยืนช่อง อี โฟร์ ได้นะครับ แผนการโจมตีฝั่ง king side ครับสีขาวแทบหมดไปนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับสิ่งสำคัญในการที่จะโจมตี ที่สำเร็จนะครับ ในทางปีกก็คือต้อง control center ได้ แล้วถ้าแหล่งนี้ครับดำมา control center ได้เหมือนกันนะครับ ความเป็นต่อของขาวก็จะลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ ผมเลยตัดสินใจเดิน bishop เอช โฟร์ มุมนี้ครับ เพื่อกันไม่ให้ม้า อี โฟร์ bishop อี เซเว่น ครับดำยืนม้ามา อี โฟร์ ให้ได้นะครับ Queen เอฟ ทรี ครับกัน Knight อี โฟร์ นะครับ ไม่ให้มา Knight ซี ซิก ครับ พัฒนา Knight ตัวสุดท้ายของสีดำ Queen เอช ทรี ช็อตนี้ครับเป็น tricky move ง่ายๆคู่แข่งคงไม่หลงแน่นอนครับ แต่ไอเดียคือว่าหลังจาก Queen ออกมา เอช ทรี ปุ๊บขาวสามารถเล่น pawn เอฟ โฟร์ นะครับ เพื่อพัฒนาไปทรง stone wall นะครับ แล้วก็ป้อม King นะครับ แล้วก็อาจจะมีไอเดียในการยก rook เอฟ ทรี และ เอช ทรี เพื่อโจมตี king ในอนาคตนะครับ แล้วก็ในตรง stone wall หลังเรา pawn เอฟ โฟร์ นะครับผมถ้าโดนกิน knight ที่ อี ไฟว์ นะครับ เราสามารถใช้เบี้ยนะครับที่ F กิน อี ไฟว์ เพื่อทำให้เราสามารถโจมตีฝั่ง king เต็มที่ครับพอ rook ที่ เอฟ หนึ่ง นะครับเรากดดันนะครับ พร้อมที่จะยกไปโจมตี แล้วก็กดดันเบี้ย เอฟ เซเว่น อีกด้วยครับผม โอเคครับ หลังจาก Queen เอช ทรี นั้นมุทดำเดินอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเกม เช่นเดิน pawn เอ ซิก หรือ rook ซี เอท นะครับ ตรงนี้สีขาวชนะเลยครับ ลองหยุดวิดีโอหาดูครับ เป็น move ไม่ยากครับ ไปครับชอบกิน เอฟ ซิก ครับ ถ้าชอบกินคืนครับ เล่น Queen เอช เซเว่น checkmate นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับสีดำเลยเดิน pawn จี ซิก จังหวะนี้ เพื่อหยุดยั้งนะครับ Bishop ดี ทรี ในการเล็ง pawn ที่ เอช เซเว่น เอฟ โฟร์ ครับมุมนี้มาตามนัด Transpose เป็น Stone Wall ครับ แล้วก็ทำให้ knight ที่ อี ไฟว์ แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ กดดันดำขึ้นไปครับ C take ดี โฟร์ E take ดี โฟร์ สาเหตุที่ไม่ใช้ C take ดี โฟร์ ครับ นอกในแบบนี้เพราะว่าเราจะเปิดจุดอ่อนทางฝั่ง Queen side ครับ โดยไอเดียเช่น Bishop มา บี โฟร์ ครับ หรือแม้กระทั่ง Knight บี โฟร์ นะครับ เพื่อโจมตี Bishop ที่ ดี ทรี ให้ถอยแล้ว rook มา ซี เอท ครับ แล้วก็ขู่ Knight มา ซี ทู นะครับ ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ทำให้ดำมี counterplay นะครับขาวเดินสวนอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้คู่แข่งเดิน knight เอฟ ไฟว์ ครับจังหวะนี้ Bishop กิน อี เซเว่น ครับ Queen อี เซเว่น เข้าป้อม King ครับเพื่อ protect pawn เอฟ โฟร์ ไว้นะครับ Knight take อี ไฟว์ มุมนี้คู่แข่งอาจจะอึดอัดอาจต้องกินนะครับ ผมก็กินตามแผนที่วางไว้ครับ F take อี ไฟว์ ครับ Queen จี ไฟว์ คู่แข่งก็เล่นไอเดียน่าสนใจครับ เขาต้องการ counter play ในจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ผมว่าเขามี อาจจะมีแค่ไม่กี่มุมที่ดีครับ ผมตั้งใจเดิน rook เอฟ ทู ครับ ตรงนี้ ไม่สามารถเล่นใน เอฟ ทรี ได้ครับ เพราะโดน queen check กินบิชอปฟรีครับ อาจจะเป็น move เล็กๆนะครับ เอ ไฟว์ มุมนี้น่าสนใจครับ คู่แข่งต้องการจะ exchange bishop ที่ ดี ทรี ครับโดยการเดิน bishop เอ ซิก นะครับ แล้วก็อาจจะขยายสร้างพยายามเปิดทางฝั่ง queen side อีกด้วยครับ bishop เอ ซิก ครับ bishop ซี ทู ถอย bishop มา เพราะผมไม่ต้องการแลก bishop bishop นี้ผมจะเก็บไว้ในการโจมตีฝั่ง king หรือไม่เอา bishop ไปตัด knight ครับ เพื่อเปิดตำแหน่ง Knight จี เซเว่น Knight เอฟ ทรี ได้ queen Queen อี เซเว่น Queen เอช ซิก ครับ ไอเดียคือขู่ Knight จี ไฟว์ ตัดต่อไปครับ ซึ่งคู่แข่งก็มาไล่ครับ ผมตั้งใจกลับมาใหม่ครับ เพื่อรอดู Knight จี เซเว่น ตอนนี้เวลาคู่แข่งใกล้หมดครับ ผมเดินข้างกดดันคู่แข่ง King เอช วัน ครับ เป็นไอเดียน่าสนใจครับ อาจจะไม่ถูกต้องครับ แต่ไอเดียค่อนข้างชัดเจนมากๆครับ โดยการผมจะเล่น จี โฟร์ นะครับ ถ้าคู่แข่งกันกันผมนะครับ จะมี จี โฟร์ ตามด้วย Rook จี วัน นะครับ เพื่อเปิดตำแหน่งขึ้นมาอีก ถ้าคู่แข่ง อันนี้คู่แข่ง blunder มุมนี้ เอช ไฟว์ Rook จี วัน ครับ Rook เอ เซเว่น ครับ พยายามป้องกัน ตรงนี้คู่แข่งเวลาใกล้หมด อย่างที่ผมบอกครับ จี โฟร์ ครับ มาตามนัดเลย อันนี้เป็นแผนที่ดีครับ ด้วยว่าที่ว่าคู่แข่งเดินผิดด้วยนะครับ H take จี โฟร์ Rook take จี โฟร์ Knight เอฟ ไฟว์ ครับ ช็อตนี้ครับ หมัดน็อกนะครับผม ลองหยุดคลิปได้นะครับ แล้วไปหาหมัดน็อกกันนะครับ ว่าทำไงขาวชนะครับ โอเค ไปกันครับ ขาวชนะหลายวิธีครับ เช่น Knight จี ไฟว์ จังหวะนี้ก็ชนะนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเอา Bishop กิน เอฟ ไฟว์ ก่อนครับ เพื่อให้ Rook ไปช่อง เอช โฟร์ ได้ เพราะว่าตอนแรก Knight ที่ เอฟ ไฟว์ กันช่อง เอช โฟร์ อยู่ ผมเดิน Rook เอช โฟร์ ครับ ขู่ checkmate in two ครับ เอฟ ซิก ครับ เปิดทางให้ King วิ่งหนี แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ mate ไม่เป็นไร ผมเช็คนะครับที่ เอช แปด King เอฟ เซเว่น แล้ว Rook เอช เซเว่น เช็คกิน Queen คู่แข่ง resign จังหวะนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป London System ของผมในเกมแรกนะครับ ซึ่งผมมีโอกาสได้ใช้ London ในหลายเกมเลยนะครับก็อยากทุกคนถ้าไปเล่น London System แล้วเป็นไงบ้างครับ มาแชร์กันได้นะครับผม ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ